สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็อยู่หลังบ้านนะคะ วันนี้น่ะนะคะ ก็จะมาตัด เมล็ดนะคะตัดเมล็ดเอาไป ตากแดดนะคะแล้วก็เราจะได้แบบถอนออกนะคะถอนออกแล้วก็ปลูก ปลูกต้นผักใหม่นะคะปลูกผักใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เราจะได้เมล็ดเยอะไหมนะคะ นะเมล็ดก็บางต้นก็ ดีนะ บางต้นก็อวบๆดีๆอยู่นะนี่ เราไม่เก็บเนี่ยดูนกกินละนะนก นะ ก็เก็บเฉพาะต้นที่มันมีนะ บางต้นก็ไม่มีหรอกนะ บางต้นที่ไม่มีเราก็ทิ้งเลยจ้ะ ถอนทิ้งนะคะจะได้แบบไปปลูกใหม่นะ อันนี้ก็ต้น เดี๋ยวนี้จะไปเก็บไว้นะคะ ต้นนี้เลยนะคะเยอะ เห็นไหมคะเยอะมากเลย ขนาดแค่ไม่กี่ไม่กี่ต้นอ่ะ ก็เยอะแล้วนะ เห็นไหม อ่าได้เยอะมากเลยเนี่ย อ่าต้นเล็กๆ แต่ว่า พอแบบได้เมล็ดก็ได้เยอะเหมือนกันนะ อ่า อืม ดูนกกินหมดละนะ นกเขาก็ชอบเหมือนกันนะเขาก็ของโปรดของเขาเหมือนกันเนี่ย นะเราจะได้แบบถางออกแล้วก็ปลูกใหม่นะ เพราะไม่งั้นเนี่ยแบบ ผักมันก็หมดเนาะมันแก่แล้วมันกินไม่ได้แล้วอ่ะนะคะแล้วก็ ต้องปลูกใหม่ ปลูกใหม่ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ ก็ทิ้งไว้นี่แหละนะเป็นปุ๋ย นะมันแบบเยอะขึ้นแล้วก็เอาไปถม ไปถมที่อื่นบ้าง ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ อือหือเกือบเข้าตาเนี่ย ว่ามันเข้าตาแล้วจริงๆแล้วแหละ นะขี้ดิน ขี้ดินเข้าตา นะผักของเราเนี่ย เราปลูกไม่กี่อย่างนะเพราะว่าดินมันแบบไม่ค่อยงามเนาะดินเราก็ มีเฉพาะบางอย่างที่เราปลูกแล้วมันสวยงามบางอย่างปลูกแล้วก็มันก็ไม่สวยนะ เราก็จะปลูกจะปลูกเฉพาะตัวที่มันปลูกได้แล้วก็มันสวยนะ ดูบางต้นที่แก่นะนกก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะอืม บางต้นที่แก่นกกินเรียบร้อยเลยอะนะ นกก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ยนะชอบ มาเก็บเมล็ดของเราอะ อ่า เขาชอบมาเก็บเมล็ดของเรา ปีนี้ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะปีนี้ รู้สึกได้เลยว่าแบบพวก ผักไม่ค่อยสวยงาม นะ ผักไม่ค่อยงามเท่าไหร่ บางต้นก็ยังไม่แก่ บางต้นก็เล็กๆนะ แต่เราก็คงไม่เก็บแล้วแหละนะ ถ้าสมมติต้นไหนเล็กๆเราก็คงไม่เก็บแล้วแหละ ฮะ กูว่าอันจ้าเจ้าสาว Why? ผักชีก็ยังไม่แก่เลยเนี่ย ยังเก็บไม่ได้ผักชีอ่ะนะเนี่ย ต้นไหนเก็บได้ก็เก็บเฉพาะต้นนั้นแหละเนาะ ไว้ โอ้ยหอมผักชีมาก จับได้ผักชีนี่หอมหอมนะ เยอะไหม นะก็เยอะอยู่นะเนี่ยนะ ได้เยอะอยู่นะคะ เมล็ดผักของเรา โอ้เยอะเหมือนกัน ได้เยอะเลยแหละนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะถอนยังไงแล้วก็เราจะทำไงต่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกัน อืมคนขโมยมาละ คนที่ชอบมาขโมยเนี่ยนะมาละอืม ขโมยเมล็ดพันธุ์ของฉันเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้เนาะ มีหลายตัวมาก ดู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 มันมาเล่นมาดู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 มาขโมยเมล็ดพันธุ์ของฉันจริงๆด้วย นี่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  นี่กินอยู่นั่นน่ะกินอยู่นั่นน่ะโอ้เนาะ ถึงว่าใครชอบมากินจังนะเห็นไหมโอ้ คนขโมยมาแล้ว หลากหลายมากหลายตัวมากเลยหลังบ้านฉัน โอ้ ดูดูดูจากขโมยได้แล้วนะคะขโมยมากินผักของฉันหมดเลยเนี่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 ยเห็นไหม อันนั้นนั่นกำลังแทะอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อือหือดู พอ ขโมยล้วนๆเลยเนี่ยเออเออคนขโมยของฉันเนี่ยดู ดูเมล็ดผักของฉันสิโดนแทะหมดเลยเลยเนี่ย นะ หลากหลาย นะ too many too many robber <laughs> ส้มตำ ก็กินข้าวนะคะ หลังบ้านนะ ทำสวนหลังบ้านแป๊บๆนะแล้วมากินข้าวนะคะหิวมากจ้ะ นะวันนี้หิว ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้านะคะก็มากินอาหารด้วยกันนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกินเสร็จแล้วจะไปทำงานต่อจ้า โอเค มากินอาหารด้วยกันนะคะมา อันนี้ก็ อาหารเหลือจากอ่าที่ลูกสาวเขาไปมีติ้งเมื่อวานเมื่อเมื่อเมื่อวานตอนเย็นนะคะ
Oh.
ก็ช่วงตอนเย็นของเมื่อวานเนาะอืม เราเมียเขาก็เอามาให้กินอ่า มันมี
Where Daddy go?
You got me a friend.
Yeah, a blue
อืม อืม You take the blue one.
Mommy go?
อืมอืม
No, da.
You take mommy ค่ะ ก็
Eh.
เป็นส้มตำที่อ่าใส่มะเขือเยอะมาก <laughs> อืม How is it good?
อืม
I heard the O.
อืม
I heard the O.
อืม
I got down.
You don't like that one? Why?
I'm
อันนี้เป็น sausage ฮะ
down a bit. Zero.
Meat.
No. Please?
This papaya.
Ew.
Yummy?
Huh?
Tell a friend, yummy? มะเขือดำหมดแล้วเนี่ย
I say yes.
นะหวาน
I'm magic. For now. I see it.
Nice.
Nice.
ชีสสวยสวยอะ Mouth close nicely.
Nice.
No แต่ไม่มีชีออกชีสสวย like this like this like this สวย cheese โอเคแต่ไม่มีเทคไม่มีนะ
Look.
Not see you. I'm not see you ลูกอู้อู้
Mommy, look. Mommy, look.
ตำส้มตำนะ คะ
Mommy, look.
กินจ้ะ ปลูกผักบุ้งหลายรอบไม่เห็นผักบุ้งขึ้นเลย อืม ไม่รู้จะมีป่ะ
Mm. I for now.
อืม
Ada.
อันนี้คือปลูกที่บ้านนะเนี่ย ก็ถังหญ้านะคะ ถังหญ้าหลังบ้านจ้า ถังหญ้าแล้วก็เก็บเมล็ดนะ ดูนี่ นะเมล็ด นกเยอะมากอ่ะ กินจนแบบไม่เหลือให้เราเลยนะ เออ นะ นกกินเยอะมากเลยจ้ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสภาพที่เราคลีนเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้หอมของเราเองนะแค่เนี่ยเนี่ยดูหอม
Mommy, what down?
อ่ะ
Mommy, what down? Mom?
Garlic ไม่ garlic
A fatty?
garlic
Fatty?
อืม
I can't fatty. Mom, give me a water my shoe.
Ooh.
อันนี้จ้าเรียบร้อยเลยข้างหลังบ้าน
Mommy.
นะคะ
It's correct.
That's correct. That's correct. ก็ทำงานหลังบ้านเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะคะกำลังจะไปงาน Retirement party นะคะสำหรับเพื่อนเอ่อคนลาวนะคะเขาทำงาน Retirement party ให้กับคุณสามีของเขานะคะ ก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันนะคะ ไม่รู้ว่างานของเขาจะเป็นแบบไหนเนาะก็ถามว่าไปเช้าๆไหมเขาบอกว่า ไม่ต้องไปเช้ามาก เดี๋ยวจะไม่มีอาหารให้กินนะคะ ก็ลองดูค่ะ เอามาถึงก็สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็คนก็เริ่มจางลงแล้วแหละนะคะ แต่ว่าสนุกสนานครึกครื้นกันมากเลยจ้ะนะครึกครื้นสุดๆนะคะ Let me see. Baby go cheese สวยๆวิ่งแก้วโอเค go cheese สวยๆโอเค one two three cheese นะคะ ไปงานปาร์ตี้ไปแป๊บเดียวจ้า แล้วก็กลับมาบ้านดูแถวบ้านนะคะ เริ่มจุดประทัดกันแล้วจ้านะคะ คนข้างบ้านเขาจุดกันนะคะไอเราก็กลัวๆอยู่นั่นแหละนะคะแต่ว่าเราก็อยากส่องเข้ามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ การจุดประทัดแถวฝั่งสหรัฐอเมริกาเนาะ July four นะคะนะคนจุดข้างบ้านนี้เราก็ต้องระวังกันนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยจ้า แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ นอนหลับฝันดีจ้า Good night to everyone. Bye bye.